น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม สาม ทุกคนเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของความคล้ายนะคะแต่วันนี้จะเป็นความคล้ายที่นำไปสู่ชีวิตประจำวันของเรานะคะแต่ก่อนจะนำไปสู่ชีวิตประจำวันอย่างไรนั้นขอทบทวนนิดนึงนะคะรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันเกิดจากอะไรคะข้อหนึ่งอ่ารูปที่มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ข้อที่สองอะไรคะอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันก็เท่ากันเป็นคู่คู่เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืม concept สองข้อนี้นะคะก็คือมุมแล้วก็อัตราส่วนของความยาวนะคะถ้าสองอย่างนี้เท่ากันแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองนะคะค่ะไปดูกันเลยว่าใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเฟิร์นรัญญาแขกปัญญาอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่เราเรียนไปนั้นเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการนำรูปสามเหลี่ยมคล้ายไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนอื่นนั้นเราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเลยนะคะสมบัติของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันนะคะ ก็คือจะมีขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่นะคะสองนะคะ อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันทั้งสามคู่นะคะ และสามอัตราส่วนของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันสองคู่ และมีมุมระหว่างด้านที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านเท่ากัน มีขนาดเท่ากันค่ะ การนำความรู้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมคล้ายไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็สามารถนำไปช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการหาระยะทางหรือว่าการหาความสูงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหาระยะทางหรือความสูงที่ไม่สามารถวัดได้โดยตรงนะคะ หรือว่ายากต่อการวัดนะคะ เช่น ความสูงของตึก ความสูงของต้นไม้ ของเสาธง ของเสาไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเป็นความกว้างของแม่น้ำนั่นเองนะคะ สำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะ ครูก็จะยกเป็นสถานการณ์ต่างๆนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ สิตางสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ยืนห่างจากเสาสัญญาณไฟจราจร หกจุดสี่ เมตร ถ้าเงาของสิตางยาว สอง เมตร ดังรูป เสาสัญญาณไฟจราจรสูงกี่เมตร วิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราก็จะมาพิจารณาความสัมพันธ์สิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ และสร้างรูปค่ะ ก็จะให้ บี ซี นะคะ แทนความสูงของสิตางนะคะ ดี อี แทนความสูงของเสาสัญญาณไฟจราจร เอ บี แทนความยาวเงาของสิตางนะคะ และ บี ดี แทนระยะทางที่สิตางยืนห่างจากเสาสัญญาณไฟจราจรค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสร้างรูปใหม่ให้ดูง่ายขึ้นนะคะ ก็จะได้รูปดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ พิจารณาความสัมพันธ์ของมุมที่เท่ากันจากรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ย นั่นก็คือสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ ที่ซ้อนกันอยู่และมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเช็คก่อนว่าคล้ายกันจริงหรือไม่นะคะ เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ และสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะคะ มุมคู่แรกค่ะ นั่นก็คือมุม ซี เอ บี นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม อี เอ ดี ค่ะ เพราะว่าเป็นมุมร่วมกันนะคะ ต่อมาค่ะ มุม เอ บี ซี นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม เอ ดี อี ค่ะ เพราะว่าเป็นมุมฉากเหมือนกันนะคะ คู่สุดท้ายค่ะ มุม บี ซี เอ จะมีขนาดเท่ากับมุม ดี อี เอ นะคะ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมภายในเท่ากันสองคู่นะคะ มุมคู่ที่สามจะมีขนาดเท่ากันค่ะ ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ดี อี ค่ะ เพราะมีมุมเท่ากันสามคู่ ขั้นตอนที่สาม ใช้อัตราส่วนของด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมคล้ายในการหาความยาวนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันแล้วนะคะ ถ้าคล้ายกันเนี่ยเราก็จะได้อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันจะเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะมาเลือกอัตราส่วนกันเลยนะคะ จากโจทย์เราอยากได้ความสูงของเสาสัญญาณไฟจราจรนะคะ ดังนั้นครูก็จะเลือกเป็นด้าน ดี อี ค่ะ ซึ่งจะสมในกับด้าน บี ซี นะคะ และอีกคู่หนึ่งค่ะ ครูก็จะเลือกด้านที่เขาให้ค่าเรามาแล้วนะคะ นั่นก็คือด้าน เอ ดี ค่ะ ซึ่งจะสมในกับด้าน เอ บี นะคะ ขั้นที่สี่นะคะ แทนค่าของจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ แล้วคิดคำนวณโดยใช้การแก้สมการหรือการคูณไขว้ค่ะ เราก็จะมาแทนค่ากันลงไปเลยนะคะ ดี อี นะคะ คือด้านที่เราต้องการหาค่านะคะ ส่วน บี ซี นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เอ ดี เท่ากับ แปดจุดสี่ นะคะ และ เอ บี จะเท่ากับ สอง ค่ะ จากนั้นเราก็จะคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ ดี อี เท่ากับ แปดจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วหารด้วย สอง นะคะ ก็จะได้ ดี อี เท่ากับ หกจุดสาม ค่ะ ดังนั้นเสาสัญญาณไฟจราจรจะสูง หกจุดสาม เมตรค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ไบร์ทยืนอยู่ระหว่างอาคารหนึ่งกับอาคารสอง ถ้าเขาหันไปทางขวา แล้วมองเห็นยอดอาคารหนึ่งเป็นมุมเงย ยี่สิบแปด องศาจากระดับสายตา เมื่อหันไปทางซ้ายแล้วมองเห็นยอดอาคารสองเป็นมุมเงย หกสิบสอง องศาจากระดับสายตา จุดที่ยืนห่างจากอาคารสองเป็นระยะทาง เจ็ดจุดห้า เมตร และห่างจากอาคารหนึ่งเป็นระยะทาง สิบแปด เมตร ดังรูป ถ้าอาคารหนึ่งสูง สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร และความสูงของไบร์ทวัดจากเท้าจนถึงระดับสายตาได้ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร อาคารสองสูงกี่เมตร วิธีทำนะคะ ขั้นที่หนึ่ง พิจารณาความสัมพันธ์สิ่งที่โจทย์กำหนดและสร้างรูปค่ะ ก็จะให้ ซี เอช นะคะ แทนความสูงของอาคารหนึ่งค่ะ อี เอฟ แทนความสูงของอาคารสอง เอ บี แทนระยะทางที่ไบร์ทยืนห่างจากอาคารหนึ่ง และ บี ดี แทนระยะทางที่ไบร์ทยืนห่างจากอาคารสองนะคะ ต่อมาเราจะมาวาดรูปใหม่นะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่สองรูป และด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นความสูงที่วัดจากเท้าของไบร์ทนะคะ จนถึงระดับสายตานั่นเองค่ะ ขั้นที่สองค่ะ พิจารณาความสัมพันธ์ของมุมที่เท่ากันจากรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ ก็จะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ และรูปสามเหลี่ยม ดี อี บี นะคะ ว่าคล้ายกันหรือเปล่านะคะ หนึ่งค่ะ มุม ซี เอ บี นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม บี ดี อี ค่ะ เพราะว่าเป็นมุมฉากนะคะ สอง มุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบแปด องศา เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ค่ะ สาม มุม ดี อี บี นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบแปด องศานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่ามุม บี ดี อี ค่ะ เป็นมุมฉากนั่นคือ เก้าสิบ องศานะคะ และมุม อี บี ดี นะคะ โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วนั่นคือ หกสิบสอง องศาค่ะ ดังนั้นมุม ดี อี บี นะคะ จะต้องเท่ากับ ยี่สิบแปด องศาค่ะ เพราะว่าผลรวมของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ จากข้อสองและข้อสามนะคะ เราก็จะได้ว่ามุม เอ บี ซี นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม ดี อี บี ค่ะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบแปด องศาค่ะ ห้า นะคะ มุม บี ซี เอ นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม อี บี ดี ค่ะ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมภายในเท่ากันสองคู่แล้ว มุมคู่ที่สามจะมีขนาดเท่ากันค่ะ ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะคล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี บี ค่ะ เพราะว่ามีมุมเท่ากันสามคู่ค่ะ ขั้นที่สามนะคะ ใช้อัตราส่วนของด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมคล้ายในการหาความยาวค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันแล้ว ดังนั้นก็จะได้ว่าอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันจะเท่ากันนะคะ จากโจทย์เขาอยากได้ความสูงของอาคารสอง ครูก็จะเลือกเป็นด้าน ดี อี นะคะ ซึ่งจะสมในกับด้าน เอ บี ค่ะ คู่ต่อมาก็จะเลือกเป็นด้านที่รู้ค่าหมดแล้วนะคะ นั่นก็คือด้าน บี ดี ค่ะ ซึ่งจะสมในกับด้าน ซี เอ นะคะ ขั้นที่สี่แทนค่าของจำนวนที่โจทย์กำหนดแล้วคิดคำนวณโดยใช้การแก้สมการหรือการคูณไขว้นะคะ แทนค่าลงไปค่ะ ดี อี คือด้านที่เราต้องการหาค่านะคะ เอ บี คือ สิบแปด บี ดี คือ เจ็ดจุดห้า และ ซี เอ คือ สิบ ค่ะ ซี เอช นะคะ คือสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย นั่นคือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ตรงนี้จะเป็นความสูงของอาคารหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะต้องลบระยะที่วัดจากเท้าของไปนะคะ จนถึงระดับสายตาของเขาออกไปนะคะ ซึ่งตรงนี้จะสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะเหลือ สิบ นะคะ จากนั้นก็จะคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ ดี อี ก็จะเท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบแปด ส่วน สิบ นะคะ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบแปด มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หารด้วย สิบ ดี อี ก็เลยเท่ากับ สิบสามจุดห้า ค่ะ ดี อี เป็นระยะที่วัดจากระดับสายตาของไบร์ทจนถึงยอดอาคารนะคะ ดังนั้นความสูงของอาคารสองทั้งหมดนะคะ ก็จะเท่ากับ ดี อี บวก เอฟ ดี ค่ะ นั่นก็คือ สิบสามจุดห้า บวก หนึ่งจุดเจ็ด จะเท่ากับ สิบห้าจุดสอง นะคะ ดังนั้นอาคารสองสูง สิบห้าจุดสอง เมตรค่ะ จากที่ครูได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ถ้านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก่อนจากกันในวันนี้เรามาสรุปขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์นะคะ และดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วมีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนักเรียนก็สร้างรูปขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อให้เราดูง่ายนะคะ ขั้นที่สองค่ะ นักเรียนจะต้องพิจารณามุมนะคะ ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่ ถ้าคล้ายกันแล้วนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สามค่ะ นั่นก็คือการใช้อัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกันในการหาความยาวนะคะ ขั้นที่สี่จะเป็นขั้นที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการแทนค่าค่ะ และแก้สมการหาคำตอบออกมานั่นเองนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ชมคลิปกันไปแล้วอ่าเมื่อกี้คุณครูวรัญญาของเรานะคะหรือคุณครูพี่พี่เฟิร์นนั้นก็คือได้ยกตัวอย่างกรณีที่เรายืนห่างจากไฟแดงถูกไหมคะอ่าเห็นไหมคะนี่ก็คือสิ่งที่เราพบเจอหรือ อยู่ในเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองหรือเราอยู่ห่างจากตึกถูกไหมคะแล้วแหงนมองดูอ่าก็ทำมุมต่างๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถพิจารณาจากของเราก็ได้ถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าของเราเองเป็นอย่างไรลองลองคิดโดยใช้กระบวนการนี้ดูนะคะอ่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจให้กับพวกเรานะคะครูก็มีแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะข้อที่หนึ่งอ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่หนึ่งนะคะทำเพียงหนึ่งข้อลองดูนะคะว่านักเรียนจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่านะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ